สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาละครับมาเริ่มต้นข่าวแรก เรือประกาศแฟร์นันดินโญ่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปเรียบร้อยแล้ว โดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าแฟร์นันดินโญ่มิดฟิลด์จอมเก๋าวัย สามสิบหก ปี ได้ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะทำให้เจ้าตัวอยู่ค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นปีที่ เก้า และอยู่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ผมยินดีที่ได้เซ็นสัญญาและอยู่กับทีมที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ต่อไปอีกปี ผมกำลังตั้งเป้าที่จะเดินหน้าต่อเพื่อทำให้ประสบความสำเร็จ ผมต้องขอบคุณพระเจ้า ครอบครัว เพื่อนร่วมทีม และสตาฟ และพิเศษที่สุดคือต้องขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ในหัวของผมและความคิดของผมนั้น หน้าที่ของผมมันยังไม่จบลง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม ผมถึงตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่ออีกปี และจะพยายามช่วยทีมบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ในมุมมองของผม เราสามารถทำมันได้ และมันยังคงมีที่ว่างที่จะพัฒนา เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นๆ และมันชัดเจนอย่างมากสำหรับผมและครอบครัว ซึ่งยินดีอย่างยิ่งที่จะอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ต่อไปอีกปี ถ้าผมยังคงสามารถทำแบบเดิมได้ คือเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนาม ช่วยทีมให้พัฒนาและทำให้ดีขึ้น และโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นระหว่างเกม ผมจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดที่อยู่ที่นั่น และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ หลายฝ่ายชื่นชมสเตอร์ลิงหลังระเบิดฟอร์มเก่งให้กับทีมชาติอังกฤษ หลังจากศึกยูโร สองพันยี่สิบ เกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมชาติอังกฤษเอาชนะเยอรมนีไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ โดยราฮีมสเตอร์ลิงปีกตัวเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมสิงโตคำรามได้นั้น ล่าสุดมีหลายฝ่ายออกมาชื่นชมในฟอร์มการเล่นของดาวเตะของทีมเรือใบสีฟ้ารายนี้ โดยแกเรต เซาเกต กุนซือทีมชาติอังกฤษ เผยว่าราฮีมเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆสำหรับทีมสิงโตคำรามในช่วง สามถึงสี่ ปีมานี้ เขารู้ว่าเขาได้รับความศรัทธา ความเชื่อใจจากเรา และเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการออกสตาร์ท ในขณะที่ดีแคนไรซ์เพื่อนร่วมชาติของสเตอร์ลิงเอง ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าแรชได้พิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นแล้วว่าคิดผิดในตัวเขา เขาทำประตูให้กับทีมชาติอังกฤษได้มากมาย และเขานั้นสำคัญกับเรามากจริงๆ ส่วนริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังของทีมสิงโตคำรามก็ได้พูดถึงสเตอร์ลิงว่า กรุณาช่วยเคารพชื่อของสเตอร์ลิงมากกว่านี้หน่อยได้ไหม เขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมและกล้าที่จะไปกับบอลในทุกๆจังหวะ และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ สื่ออิตาลีเผยยูเวนตุสสนใจคว้าตัวเคซุส ด้านเรือพร้อมขายหากได้เคนมาทดแทน โดยรายงานจากกาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อดังจากอิตาลี ออกมาเปิดเผยว่ากาเบรียลเคซุส หัวหอกซัมบ้าของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ คือกองหน้าเป้าหมายอันดับหนึ่งของมาสซิมิเลียโน อัลเลกรีกุนซือของทีมม้าลายยูเวนตุส โดยพร้อมจะดึงตัวไปร่วมงานกับเปาโล ดิบาล่า เฟเดริโก เคียซ่า และเดยัน คูลูเซฟสกี้ โดยกาเซต้าเผยว่ายูเวนตุสรับรู้ได้ว่าทีมเรือใบสีฟ้าตั้งใจที่จะขายเคซุสออกไป หากได้ราคาที่เหมาะสม หลังเจ้าตัว เล่นไม่เข้ากับระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทีมเรือใบสีฟ้า และพวกเขาจะอนุญาตให้เคซุสย้ายทีมได้ ก็ต่อเมื่อทีมสามารถคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาครองได้เท่านั้น และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ